ไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่ทำเธอหนักใจ ไม่เป็นไร ก็รู้ดีว่าฉันไม่ใช่ คนที่เธอรัก ฉันเข้าใจ
เมื่อกี้แปดหมื่นห้าครับเราโชคจำไม่ได้ค่ะแต่น่าจะเป็นแปด
ว่าควรจะต้องลืมทุกๆอย่าง ฉันเข้าใจ
ไป
เราจบกันแล้
กันแล้
วแต่ผิดที่ฉันยังมีน้ำตา
ว ยังมีน้ำตา
ขอบคุณนะครับ
ยังจดจำเธออย่างนี้
เอา
ยังจะจำแต่เรื่องดีๆว่าเราเคย
ส้มตำสองจานนะฮะ
หนึ่งพันสองร้อยครับ
รักกันมากเท่าไร เธอไม่ต้อง
นี่ครับสองสอง
ถึงใ
สน ใจ
ครับ
จ
ขอบคุณครับ
ขอโทษที่ยังจำ
ครับ ขอ
ขอโท
โทษทิ้งไม่ลืม
ษ
รถกล่อง เฮ้ยเท่ว่ะ
ไม่โทษเธอ
เฮ้ยเท่อะ
ฉันรู้ฉันควรอยู่ตรงไหน
เอ๊ะเท่ว่ะ
นานเท่าไร
เฮ้ย
ก็รู้ดี
ดี
ถ้ามี
ถ้ามีใคร
ใคร คน
คนที่เธอร
ที่เธอ รั
ั
ก
ก
ฉันเข้าใจ
ใจ
ว่าควรจะต้องลืมทุกๆอย่าง
ก็ชอบ
ฉันเข้าใจ
เข้าใจ
เราจบกันแล้
กันแล้
วแต่ผิด
ว ที่ฉันยังมีน้ำตา
ที่ฉันยังมีน้ำตา ยังจดจำเธออย่างนี้
อย่างนี้
ยังจะจำแต่เรื่อง
เรื่องที่ดี
ดีๆว่าเราเคยรักกัน
รักกัน มาเท่าไหร
มากเท่าไร เธอไม่ต้องสนใจ
ต้องสนใจ
ขอโท
ชอบ
ษที่ยังจำขอโทษที่ไม่ลืม แต่ฉันเองยังฝังใจ อยากลบภาพเธอให้หาย จากใจ
ที่ฉันยังมีน้ำตา
ไปต่อพี่ไปต่อ
เอ้าลาวา
เธออย่างนี้
ครับ
จะจำแต่เรื่องดีๆ
อะไรเข้า
วันนี้ยังไม่ได้ขึ้นเกาะเลยอ่ะ
ทำอะไรอยู่ไม่ขึ้นเกาะ
อ่ามะละกอโพแพ็ค
ไม่หมดอ่ะ เพิ่งกลับมาจากเพิ่งกลับมาจากเกาะเนี่ยทำแบบไอเนี่ยเต็มรถเต็มตัว
กับร้อง กับ อ๋อ
ได้มาประมาณสามหมื่นหก แต่แต่มึงรู้ไหม กูโดนบินไปหมื่นสอง
อ๋อ
ล้มไปสามรอบฉีดยาสามรอบ
เอ้า ทำไมซื้อไม่ได้วะ แป๊บแป๊บแป๊บซื้อใหม่แป๊บ
ที่ฉันมีน้ำตา จำเธออย่างนี้ จำเรื่องที่ดี เคยรักกันมากเท่าไหร่ เธอไม่ต้องสนใจ
มึงมาคุยตรงนี้มึง
ว่า ก็ชอบที่ไม่ลืม ว่าไง
เป็นไงมั่งเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ว่าจะขึ้นบอกคุยกับอะไรวะเอ้ยพรุ่งนี้ไม่ได้ดิมาลืน
ได้ได้ได้เอาพาไปขึ้น บอกกูน่าจะขึ้นทุกวันอ่ะเงินมันดีไง
อืมวันนี้รอรอรอเพื่อนไง
แบบว่าขึ้นแค่วันละรอบก็พอ อ่า
อ่า รอเพื่อนก็เลยไปนั่ง นั่งอะไรวะนั่งไปเอาแฟชั่น
เอ๊ะ เพื่อนเพื่อนไหนอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนแงะเพื่อนไหนอะเพื่อนชื่ออะไรเพื่อนชื่ออะไร
ชื่ออลิส
คนนั้นน่ะเหรอ
อืม
คนที่ไอ้มึงไปลอยกระทงมานะ
ใช่
เอาแล้วเขาไปไหนอ่ะ
อ่าติดธุระโอซี
อ๋อ แล้วเขาจะเข้ามาไหมเนี่ย
วันนี้ไม่เข้าแล้วเจออีกทีก็นู่นแหละ
นั่นแหละคืออะไรวะ
วันเสาร์
คิดถึงมั้ยเนี่ยคิดถึงมั้ยเนี่ย
ไม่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  ไม่เกี่ยว
ยิ้มทำไมอ่ะยิ้มทำไมอ่ะ มึงจะทำอะไรต่อ
อ่าเสร็จแล้วว่าจะไปนอนแล้วเนี่ย
เออพักผ่อน
เพราะชิวๆมีเกือบอีกนิดก็น่าจะ สามแสน
เออก็ได้นะก็ซื้อร้อยโลได้แล้วนี่
เอาเอาเอาแค่ดูแล้ว ร้อยโลมันช้า
แต่จริงๆนะถ้าถ้าเอาไม่เหนื่อยนะเอาหกสิบโลเราก็ไปซื้อเรือหกสิบโลอีกลำหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ อ่า คุยกับไรวะแล้วมึงสายไปแล้วคุยกับไรวะเอองั้นเดี๋ยวกูซื้อสองคันดีกว่า เป็นหกสิบโลกับหกสิบโลเพราะว่ามันจะไวกว่าแล้วก็ขับได้ไวกว่าด้วย
เพื่อ
เออคุยแล้วคุยกับไรวะแล้วเจอที่เลเบล
ไม่ซื้อแค่คันเดียวก็พอมึงก็ซื้อเรือแล้วเงินที่เหลือมึงเก็บไว้เว้ยมึงต้องได้ใช้ นึกออกปะ เผื่อแบบรับคงรับของเอามาขายต่ออะไรเงี้ยต่อทุนอ่ะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
อืมแต่ถ้ามึงแบบมึงเต็มระบบไปหมดเลยเงี้ยมันจะเหนื่อย เผื่อแบบ
ไม่
มึงมีตังค์เหลืออีกสักแสนกว่าใช่ไหมมึงได้ไปซื้อของฟาร์มอ่ะ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า กูจะซื้อหนึ่งลำก่อนแล้วก็ไป
อ่าฮะ
ขึ้นเกาะได้เงินมาก็ค่อยไปซื้ออีกลำหนึ่ง
อ๋อหมายถึงเรือ
แล้วก็ เออเรือเรือเรือ
อ่าเรือเรือควรซื้อสองลำ
ก็นี่หมายถึงเรือก็คืออ่าตอนแรกซื้อหนึ่งลำก่อนแล้วขึ้นขึ้นรอบหนึ่งแบบเต็มเต็ม
อ่า อ่าฮะ
ก็ค่อยไปซื้ออีกลำหนึ่งแล้วก็ก็ไปทีนี้ก็ได้ร้อยยี่สิบโลใช่ไหม
อ่า
ร้อยยี่สิบโลก็มามาขายมาขายมาขายขายขาย ขายเสร็จแล้วก็ อ่าค่อยไปซื้ออุปกรณ์ฟาร์มเพราะว่าพี่ๆเขาก็ให้กูยืมอยู่กูไม่ได้ขัดสน
อ่าฮะ แล้วมึงจะซื้ออะไรมั่งของฟาร์มอ่ะ
ของฟาร์มเหรอ หมายถึงอะไรพวกเลเวลอะนะ
เอออยากได้อะไรมั่งอ่ะ
มีมีเลเวลสามหมดแล้วทุกชิ้น
ไม่มึงต้องคืนเขาไม่ใช่เหรอมึงต้องซื้อของตัวเองสิ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาคือเขาให้กูยืมไปยาวๆได้เลยมึงจะใช้ ตอนไหนค่อยคืนเพราะเขาก็มีของเขาอยู่แล้ว
อ่าก็คุยกันดีๆละกัน
อ่าไม่ถ้าเขาจะใช้เดี๋ยวเขาก็ติดต่อกูมาเอง
อ่า
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าไม่มีอ่ะลำบากของอ่ะ
อืมอืมอืม ไม่กูกะจะซื้อเองอยู่แล้วแต่แต่ ไม่ไม่ไม่คือกูไม่ได้ซีขนาดนั้นไง
อ่า
อืมเพราะของกูก็เต็มตู้ทยอยทยอยได้เพราะกูไม่ได้หลังจากนี้กูไม่ได้เข้าแบบเช้าจะหลดเย็นเข้าแค่อาชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงแค่นั้น
อืม
มันก็ได้แค่โพลรอบหนึ่งอ่ะเข้าใจใช่ไหม
อืม อ่า
แล้วของเต็มตู้ก็ยาวๆอ่ะได้เป็นเดือน
ว่าถ้าถ้าเข้าแค่อย่างนั้นอ่ะมึงทำ eco ไม่คุ้มหรอกมึงอ่ะถ้าสมมติมึงเข้าแค่แบบ ชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยมึงไปลงเกาะไม่ดีกว่าหรอ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ลงเกาะคืออ่ะแผนแรกคือลงเกาะใช่ไหมแผนสองก็คือว่างๆเปื่อยๆก็เอาของในตู้ที่มีหลายพันอ่ะค่อยๆทยอยออกมาโพ ชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็คืออ่ะโพอ่ะเสร็จเสร็จอย่างหนึ่งก็ไปนอนแค่นั้นเอง
อ่า
หมายถึงแผนระยะยาว
อ๋อ
อยู่ได้เป็นเดือนๆเลย ก็คือช่วงนี้ก็อ่ะไปขึ้นไปขึ้นในนี่หน่อยบ่อยไอ้บ่อยหน่อย
เมื่อมึงมี มึงมีเคเคสโตนบ้างไหม
เคเค Store มีไม่เยอะ
มีเท่าไหร่อ่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้เปิดกล่อง สิบเอ้ยไม่ถึงสิบอันด้วยมั้ง
แล้วเคเคแบ็กอ่ะ
โอ้ไม่รู้เลยว่าต้องไปดูตู้อย่างเดียว เพราะมีได้จากกาชาด้วยแต่จำไม่ได้ว่าได้เท่าไหร่
แม่แล้วแบบมีเยอะจะขอซื้อต่อไง
ไม่ชัวร์เลย
เออฝากเช็คหน่อยละกัน
ได้ได้ได้เดี๋ยว
ทั้ง stone ทั้งแม็กเลยเพราะว่า stone มันใช้ค้าเป็นแม็กไง
อ่าอ่ารู้อยู่รู้อยู่
อ่า
แล้วมึงไม่ไม่เปิดกล่องอ่ะขายกล่องไป
ขายหมดแล้ว
พอกล่องพวกเนี้ยเปิดมาเป็น อุปกรณ์เกี่ยวกับตีอาวุธอย่างเดียวเลย
อ่ามึงมีมึงมีบัตร fast ปะเนี่ย
มีมีมี
เออเก็บไว้นะมีมูลค่านะ
รู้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 สามแสนกว่า
ไม่ถึงมึงมีสามใบเลยเหรอ
ฮะ
มึงมีกี่ใบ
ตอนแรกสามใช้เป็นหนึ่งเหลือสอง
อ๋อนี่มึงใช้บัตร fast อยู่เหรอเนี่ย
ใช้ไปแล้วใช้ไปเมื่อวานไงเมื่อวานวันสุดท้ายอ่ะ
เอ้าก็ค่อยว่ากันว่ะ ไม่อะกะว่าเปิดบัตร fast เปิดอะไรเงี้ยไปจีเหล็กไปทำอะไรมันคุ้มไงมันไว
อ่าอ่า
จียัดจียัดอย่างเงี้ยนะลูปวนอะ
อ่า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 เข้าใจอยู่
อืม แต่ว่าที่เนี่ยที่จีเหล็กแม่งโพ process นานมาก
ว่าว่าว่าจะไปจี แตกแตก อ๋อโอเค process อะไร process ไอ้หลอมเหล็กอะนะ
เหล็ก ใช่ใช่มันค่อนข้างนาน
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าโอเครู้เรื่องไม่เดี๋ยวค่อยไปทำทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวว่าจะทำเหมือนกันเอาไว้สำหรับคราฟกล่องซ่อม
ว่าราคามันดีนะ
อ่าอ่าอ่ารู้อยู่รู้อยู่
แล้วน้ำหนักน้ำหนักมันเบามากตอนเป็นเหล็กอ่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
เพราะว่าขนไปขายปุ๊บมันเป็นเงินก้อนชั้นดีเลยขายเหล็กอะ
อ่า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  โอเคงั้น กูขายของเสร็จแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวจะนอนแล้วมึง
เออกูก็จะไปเหมือนกันละ
อืมกูมาเกียร์ตัวเฉยๆใช่กูโปรแพ็คเสร็จตอนเที่ยงคืนพอดีไง
เข้ามาขายของเฉยๆฮะ
ก็เลยเอามาขายหกแปดกูก็ขายแล้วเพราะกูไม่ได้ซีเรียสเรื่องตังค์
เออขายได้ก็ขายอ่ะก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกเอาตังค์ไว้ก่อนเก็บไว้สะสมเรื่อยๆออมตังค์เนี่ย
อืม อืม อืม
ว่ามันต้องใช้ซื้อหลายอย่างไงเงินอ่ะ
ไม่ละ อ่าใช่ใช่ไม่เรากูไอ้นี้ด้วยเอาของคืนอันเนี้ยหนูอันเนี้ย
อ๋อฮะ
แล้วตอนนี้ลุงตุลาเข้ามาบอกว่าแก๊งเขียวอ่าเขียวกับดำเขา ตีกันอยู่
ฮะ
อืม
ที่ไหน
ที่ที่ประเทศเราอ่ะ
ตีแล้วเหรอ
แล้วเห็น แล้วสีขาวว่าจะ ไปช้อนอยู่
ตามสะดวกเลยแล้วกัน
อืมก็พรุ่งนี้กูกลับไปนู่นไง
ฮะ ฮัลโหลครับลุง
อันนะส่งเบอร์ Giant ให้มั่งดิ
กูไปตมบางนาแล้วนะ
ใจแอนเหรอ ได้ครับเดี๋ยวผมส่งให้ เออ เดี๋ยวผมส่งให้ผมส่งให้เออเออเออ
กูน่ารักไหมมึง
เจอกัน โอ้ยเด็กเวน แต่งตัวเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยผีที่ไหนมันเข้าฝันมึงเนี่ย
<laughs> กูไม่ได้แต่ง กูไม่ได้แต่งตัวเขาเลือกชุดให้
ว้ายเขาเลือกให้เหรอ
อืม
อีเอาเลือกแล้วแล้วเขาแต่งคู่มึงปะเนี่ยเขาแต่งคู่มึงปะเนี่ย
เอ่อแต่งเป็นชุดเมดอะ
อุ้ยแบบเมดด้วยอันอันนี้เขาเรียกมึงว่าอะไรเรียกไอ้เต้าหมูวะเนี่ย ไอ้เต้า
ปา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 ไปเถอะ
ไอ้เต้าไอ้เต้าหมูน้อยวะเนี่ย
ไปละ ไปละไปละ
ไปไหนเนี่ยไอ้หมูน้อย อย่า เอาเรื่องว่าเอาเรื่องว่าสาวเลือกให้ด้วยรายการ อืม แม่ง หลายจัด ลาวา ลาวามีความรักซะแล้วลาวา เปิดใจแอนอยู่เนี่ยว่า ลุงโชย ลาวา ลาวามีสาว
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อราเชนครับ
ราเชน
จ้า ดีจ้า
ครับยินดีรู้จักครับ
โอ้โห
ครับ
ลุงเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไปสมัย รักข้างเดียว โดนใจ รอบตัวคุณ สอง สอง สาม สองดวงอาทิตย์ ของเงา ชา